เรื่องของก.ตร.วันนี้วันนี้ที่
อืม
สโมสรตำรวจท่านผู้ชมเขามีการจัดเลือกตั้งผู้ทรงคุณวุฒิ มาทำหน้าที่นะครับที่เขาเรียกว่าคณะกรรมการ ข้าราชการตำรวจหรือว่าก.ตร.ซึ่งการจัดเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการ เลือกตั้งภายใต้พรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ล่าสุดเลยนะฮะปีหกห้า ปีหกห้า ซึ่งบรรยากาศวันนี้เขาบอกคึกคักฮะทางผบ.ตร.พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ก็เดินทางมาเลือกตั้ง นะรวมถึงข้าราชการตำรวจที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ทยอยกันมา โดยคนที่ควบคุมนะครับหน่วยงานที่ควบคุมในการกำกับดูแลครั้งนี้คือกกต.ไม่ได้ฟังผิดนะฮะเลือกตั้งของตำรวจแต่ว่ากกต.เนี่ยเป็นคนจัดการ เพราะโดยอำนาจหน้าที่โดยกฎหมายเขามอบหมายให้กกต.เป็นคนดำเนินการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้
อืม
ก็เรียกว่ามีคนแชร์บอกเอ๊ะนี่เหมือนเป็นการเตรียมความพร้อมหรือเปล่าซ้อมซ้อมหรือเปล่าซ้อมมือ
ซ้อมมือ
ก่อนเลือกตั้งใหญ่ นะฮะวันนี้ก็มีมีเรียกว่าเป็นการ warm up อ่ะนะเป็นการ warm ก่อนนะครับก็เนี่ยมีการใช้ เจ้าหน้าที่มีการใช้อุปกรณ์ของของกกต.มาจัดการเลือกตั้งทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะฮะเป็นคนควบคุมการเลือกตั้ง โดยการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะกตร.เนี่ย ก็เป็นครั้งแรกตามพรบตำรวจฉบับใหม่ที่อย่างที่บอกไปนะครับที่ออกมาของปีหกห้าโดยจะเลือกกันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สี่โมงครึ่งโดยประมาณช่วงเย็นนะฮะ เนี่ยก็มีการเลือกตั้งทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนต่างจังหวัด นะซึ่งก็บรรยากาศเขาบอกว่าคึกคักเลยนะครับตำรวจก็ตื่นตัวมาใช้สิทธิ์ นะโดยสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับมีรายงานบอกว่าจะเป็นตำรวจตั้งแต่รองผู้กำกับ หรือเทียบเท่าขึ้นไปมีประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน กำหนดให้หนึ่งบัตรเนี่ยเลือกได้ไม่เกินหกคน แบ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิประเภทกไก่ไม่เกินสามคนแล้วก็ผู้สมัครผู้ทรงคุณวุฒิประเภทขอไข่ไม่เกินสามคน หลายคนก็งงว่าและกไก่ขอไข่เนี่ยมันต่างกันยังไงนะสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิประเภทกไก่เนี่ยคุณสมบัติคือต้องเคยเป็นตำรวจระดับผู้บัญชาการขึ้นไป
อืม
และพ้นจากความเป็นตำรวจเนี่ยเกินหนึ่งปี ซึ่งมีผู้สมัครทั้งหมดยี่สิบสามคน เอาสาม นะ ยี่สิบสามเอาสาม ส่วนประเภทขอไข่เนี่ยอันนี้เป็นคนที่เขาเสนอชื่อมามีหกคนเลือกได้สามคนนะครับในหกคนนี้ไม่มีใครเป็นตำรวจเลยนะ แต่ว่าเขาเสนอชื่อมานะครับเลือกได้สามคนเพราะฉะนั้นในหนึ่งใบเนี่ยจะเลือกได้หกคน ก็เลือกกันไปดูชื่อแล้วก็เลือกกันว่าจะได้ใครซึ่งไอ้โครงสร้างกตรชุดใหม่เนี่ยนะฮะมันก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีผบตรเป็นรองกรรมการก็จะมีเลขาธิการกพเลขาธิการกพรรองผบตรห้าคนจเรตำรวจแห่งชาติแล้วก็นี่แหละฮะที่เลือกกันวันนี้เนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิประเภทกไก่สามคนแล้วก็ขอไข่สามคน นะครับอ่านี่ก็จะเป็นโครงสร้างของกตรชุดใหม่ นะแล้วก็อย่างที่บอกที่มาเลือกกันวันนี้เนี่ยจะเป็นเลือกผู้ทรงคุณวุฒิประเภทกไก่แล้วก็ประเภทขอไข่ ไอ้ประเภทกไก่เนี่ยน่าสนใจเพราะบอกว่าต้องเป็นตำรวจมาก่อน ในระดับผู้บัญชาการขึ้นไปและพ้นจากความเป็นตำรวจเกินหนึ่งปีซึ่งมีผู้สมัครยี่สิบสามคน โอ้โหยี่สิบสามคนเนี่ยรายชื่อน่าสนใจมากคุณเอ็กซ์หลายคนเป็นคนที่เราเคยได้ยินชื่อมาก่อน
อืม
อ่ะเช่นพลตำรวจโทนพดลเผือกโสมนนี่ก็เคยอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาและโดนระเบิดด้วยจำได้ไหมฮะ
อืม
นะแต่ท่านก็ยังปฏิบัติงานได้นะที่นราธิวาสนี่แหละฮะมีพลตำรวจเอกปัญญามาเม่น นะครับมีใครอีกอะพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก
อา
มีพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษร นี่ฉายามือปราบขุนขุนดงนี่นะฮะที่ประเภทสายบู๊เนี่ยคนนี้เขาชอบกันคุณเรวัชนี่นะฮะอ่าที่ช่วงตอนนี้มีคลิปใน
อืม
YouTube มีอะไรด้วยมีพลตำรวจเอกวินัย ทองสอง นี่ก็เป็นคนที่ในวงการตำรวจรู้จักกันดีนะครับแล้วก็มีความใกล้ชิดกับทางตระกูลชินวัตรอยู่พอสมควร นะแต่ก็เป็นคนที่มีผลงานในอดีตมาไม่น้อย มีพลตำรวจเอกสัตวัฒน์หิรัญบูรณะนะครับมีพลตำรวจเอก สมพงษ์ทองวิรประเสริฐมีพลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษา มีพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนอ่ะจำได้ไหมฮะชื่อนี้คุ้นๆไหมมีพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์
อืม
นี่เป็นรายชื่อบาง บางคนจากยี่สิบสามนะครับที่เรียกว่าได้รับความสนใจแล้วก็มีชื่อเสียง อันนี้คือประเภทกอไก่ผู้ทรงคุณวุฒิขณะที่ประเภทขอไข่นะฮะมีการเสนอชื่อหกคนเลือกได้สามคน ชื่อที่เสนอมาก็มีคุณฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะมีคุณทองชัยชวลิตพิเชษฐ์อดีตรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมรองศาสตราจารย์ประทิตสันติประภพ อดีตรองอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารม.อัสสัมชัญ มีคุณวิทยวันสุนทรจิตอดีตอธิบดีคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมนะครับมีศาสตราจารย์สุภชัยยาวประภาสนายกสภาการศึกษาโรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็คุณสุจินต์ชัยชุมศักดิ์อดีตผู้ว่านนทบุรีที่เป็นหก นะครับหกรายชื่อที่เสนอมาเอาสาม ส่วนประเภทกอไก่ยี่สิบสามเอาสามนะฮะ
อืม
โดยผลล่าสุดเนี่ยที่มีการรายงานเข้ามานะฮะ บอกว่าบรรยากาศการนับคะแนนเลือกตั้งเนี่ยนะฮะนับไปได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทิศทางคะแนนสามคนเนี่ยนะมาที่พลตำรวจเอกมนู
อืม
นะครับแล้วก็พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์แล้วก็พลตำรวจเอกวินัยทองสอง นี่คือสามรายชื่อที่ทิศทางบัตรมันมาอย่างนี้ทิศทางการเลือกมาอย่างนี้
อืม
อ่าเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะจะออกมา ที่ใครสามคนจากยี่สิบสามที่จะมาเป็นผู้ทรงกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประเภทกอไก่
อืม
เออนี่แหละฮะเขามีการเลือกตั้งนะก.ต.ร.ของตำรวจเนี่ย
อา ก็
เออภายใต้พรบ
เดี๋ยวรอดูเพราะว่านี่ นี่ผู้มีสิทธิ์
อืม
แค่ หมื่นสามพัน คน ไม่เยอะ
ครับ อืม
ก็คงจะ จะ จะเร็ว คิดว่าจะ จะเร็วนะ อา คาดว่า
ใช่ใช่ใช่แป๊บเดียวก็น่าจะจะครบแล้วนะครับแต่ต้องรอดูต่างจังหวัดด้วยเพราะมีต่างจังหวัดด้วยแต่ว่าคนใช้สิทธิ์ก็อย่างที่คุณเล็กว่าโดยโดยรวมๆแล้วประมาณหมื่นกว่าคน
อืม อืม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าคณะผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการของก.ตร.เนี่ยจะโฉมหน้าค่าตาเป็นอย่างไรที่มีการเลือกตั้งกันมาวันนี้นี่นะฮะก็เรียกว่าเป็นการซ้อมมือไปด้วยของของกกต.
อืม ใช่ ๆ
เออติดว่าให้ดูกันนะฮะในวงเล็กๆ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ